สุดยอดไอเดีย หนุ่มโชว์เทคนิคออมเงินกับแฟน ฝากเดือนละ หกร้อย บาท ตั้งกฎเหล็กสุดพีค จนใครเห็นก็อยากทำตาม การเก็บเงินออมสำหรับอนาคต ตั้งแต่ชีวิตคู่ได้เริ่มต้นเป็นแฟนกัน นับว่าเป็นเรื่องที่ดี เพราะภาระที่เกิดขึ้นในอนาคตนั้นมีมากมายเกินจะนับได้การวางแผนเก็บเงินทุนสำหรับครอบครัวจึงเป็นอะไรที่จำเป็นมากๆ แต่การเก็บเงินต้องมีเทคนิคและมีวินัยกันมากพอสมควรจึงจะทำได้ เช่นเดียวกับเรื่องราวในโลกโซเชียลนั้น ก็ได้ปรากฏโพสต์ของหนุ่มสาวคู่หนึ่งที่ได้ชักชวนกันฝากเงิน โดยมีการตั้งกฎไว้อย่างน่าสนใจ จนชาวเน็ตแห่แชร์นับหมื่นครั้งโดยผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าได้โพสต์ข้อความลงบน Facebook โดยระบุว่าบัญชีคู่เงินอนาคต ฝากเงินทุกเดือนคนละ หกร้อย บาท ไม่ถอนไม่เบิกใช้ทุกกรณี ฝากทุกเดือนจนกว่าจะแต่งงาน แต่งแล้วเก็บต่อเรื่อยๆ ใครนอกใจนอกกายบอกเลิกก่อน ไม่มีสิทธิ์ได้เงินในบัญชีทั้งหมดนับว่าเป็นเทคนิคการออมเงินเพื่ออนาคตของชีวิตคู่ แถมยังเป็นเหมือนทุนประกันความซื่อสัตย์ หากใครคิดจะเลิกก่อน เงินทั้งหมดนี้ก็จะตกไปเป็นของอีกฝ่ายหนึ่งทันที ใครจะลองทำตามก็ถือว่าเป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ